สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดบัตรของ Adobe Fresco นะคะ ข่าวดีก็คือเมื่อเร็วๆนี้ทาง Adobe Fresco นะคะ ได้ปล่อยบัตรให้เราได้ใช้ฟรีเป็นพันๆบัตรเลยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนจะต้องสมัครสมาชิกเท่านั้น วิธีการ add brush นะคะ ก็เราก็ไปที่ brush Pixel นะคะ แล้วก็ add brush Discover New Brush นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบัตรฟรีที่ทาง Fresco อนุญาตให้เราได้ add เข้าไปในโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ เราสามารถกดปุ่มต่างๆนะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลด พอดีอันนี้มีกดดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็สมมุติว่าดาวน์โหลดที่ complete แล้วเราจะ remove แล้วก็แค่ remove สำหรับบัตรที่ดาวน์โหลดแล้วเขาก็จะขึ้นคำว่า added ให้นะคะ เท่านี้เอง แล้วก็จะได้บัตรไว้ใช้ใน Library บัตรของเรานะคะ ทั้งหมดก็จะถูก add เข้าไป หรือว่าเราสามารถที่จะ import ไฟล์นะคะ ที่เป็นไฟล์ .abr ซึ่งเป็นไฟล์ brush ของทั้ง Adobe Photoshop และ Adobe Fresco นะคะ เราสามารถที่จะ import เข้ามาใช้งานได้ แต่บัตรต่างๆก็จะกินเนื้อที่ของ Creative Cloud ของเรานะคะ เพราะว่า Creative Cloud ของเราก็จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพวก Assets ที่เราเซฟลง หรือว่าบัตรต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ใน Library บัตรนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะ add remove ได้ตามความต้องการของเรา บัตรก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ เพิ่มเติมจากบัตรที่เอ่อเขามีมาให้อยู่แล้ว ตามนี้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนอย่างเช่น เอฟ เอ็กซ์ Brush หรือว่า Comic Brush นะคะ ก็จะต้องสมัครสมาชิกก่อนถึงที่จะใช้ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือเปิดให้ใช้งานได้ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะค่ะ เวลาที่เราดาวน์โหลด brush มานะคะ เราสามารถจัดระเบียบ brush ของเราได้โดยการที่เราไปที่ Manage Pixels Brush นะคะ ปุ่ม สาม ปุ่มด้านขวามือบนค่ะ จากนั้นเราสามารถที่จะเปิดปิดรายการ Brush ของเราแต่ละรายการได้ อีกทั้งเรายังสามารถเข้าไปในหมวดหมู่ของแต่ละบรัชได้นะคะ โดยที่คลิกเข้าไปเราก็จะพบว่ามีรายชื่อของบรัชต่างๆ เราสามารถที่จะเปิดปิดแต่ละรายการได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ